อันนี้ เชฟเทเบิลนะฮะ ตัวแรกของปีลองดู
อืม
เอ้า ยังไม่เอาเกล็ดออกด้วย
เอาเดี๋ยวเก็บ
ไม่วนมา อืม
ต้องบอกเลยนะพี่สนใจติดต่อได้นะครับติดต่อซื้อเบอร์พี่เบอร์อะไรครับ
ฮะ
เบอร์พี่เบอร์อะไรครับ
085 084 9129
โทรมาจองโต๊ะได้นะครับ
มีสองโต๊ะทั้งร้าน รับแค่สองโต๊ะเท่านั้น
ใช่ จองก่อนครับโทรจองก่อน
อืม
มีเนื้อมีปลาแซลมอน มีหมึก
หืม
โอ
สวยสว้ย
ยอด ฉ่ำไหมครับ กินเกลือ ยอด วันนี้ชิมเหรอครับ
ชิมชิม้
โอ
ชิม
มาแล้ว
ใส่มา
ครับผมมือฝามือฝา
นึกว่าเจ้าภาพ
อืม
เจ้าของปลาวันนี้
นี่แล้วแต่
ไม่ใช่เปิดไม่ได้แล้วนะ
เอาไม่ได้
ต้องเปิดแท็บเอง
สุดยอดครับ กลางนี่ไปทำอะไรพี่
เอาย่าง
ย่าง
ซีอิ๊วย่างซีอิ๊ว
ย่างซีอิ๊วด้วย
ทำได้ทั้งตัว
ตอนนี้มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่ มันยังไม่ละลายดี
เนื้อฉ่ำมากครับ
ล้างแอลกอฮอล์ก่อน ถอดแมสแล้วล้างแอลกอฮอล์ก่อน
พี่ฉีดแอลกอฮอล์ปะเนี่ย
กูฉีดมาทั้งวันแล้ววันนี้
ไม่ได้ต้องเป่าแก๊สพี่ฆ่าเชื้อ เอาแก๊สมาเป่า
อะไร
นี่ ลากก้างออกใช่ไหมพี่
อืม
เรียงใส่จานนะครับให้สวยงาม
เออ เอาอันนั้นเอาไป
วาง
อันนี้เชฟจะเสิร์ฟแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีดนี่ขัดใจ ถ้าจะเชฟเดี๋ยววันหลังเอาหินลับมาเลย
เอาไปอัพไหนอัพเฟซ
ไม่รู้
อัพยู
น่าจะใช่ เริ่มเรียงจานแล้วนะครับ
นี่ หัวใช้เท้า
อ้าวพี่แก้ว
อ้าว
เมาแล้ว
เอาแล้วนั่นแก้วใคร แก้วใครแก้วเนี่ย
อ้าวนี่แก้วเมียนี่หว่านึกว่าแก้วพี่เยา
เอ้า
นั่นแก้วพี่เยา
หลอนแล้ว แฟมไม่ได้ไปทำโอป่ะ
เออก็พี่บอกไม่ให้ไป
อ้าว มึงซื้อมา
ไหน
อันนี้ จิ้มมันไหนดี
อันนี้วาซาบิ อันนี้
อันนี้วาซาบิเชฟใช่ไหม
เชฟทั้งหมด
โหดูเนื้อครับเป็นไงครับ
จะร้องไห้ให้ดู
สุดยอด สะบัดมีดด้วยครับ
เดี๋ยวแขกเข้าอีกสักสองโต๊ะก็ชำนาญกว่านี้
อ้าว รีบเหรอพี่
เมื่อย
ผมเมื่อยแล้ว
อืม
พี่บอกผมก็ได้เดี๋ยวผมไปซอยให้
โอเค
นี่ครับ
ไม่จัดจานแล้วใช่ไหม
นี่แหละเดี๋ยวเป็นภูเขาไง
อ๋อ
มันจะได้ไม่แห้ง มันจะอบกันอยู่เนี่ย
มัน
สุดยอดครับ
โอเค
เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับเชฟ
โอเค
สุดยอด
ว้า
เชิญอันนี้
เชิญ
อายกมา
ได้เลย